สวัสดีค่ะ
วิว
แม่ แม่จะมาคุณ
แม่มาเหรอใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะ
ใช่ เอ้ยคุณไม่ได้
อะไรของเขาเนี่ย
ลุกข้างบนข้างบน
ทำไมฮะ ข้างบนเหรอ
เบาๆเร็ว แม่มาได้ไงคะเนี่ย เดี๋ยวเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่านะคะ แม่อยากกินอะไรคะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
แล้วทำไมนานจังเลย ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวแม่ไปทำให้กินดีกว่า
แม่จะดีเหรอคะเนี่ยมาถึงเหนื่อยๆเองนะไปหาอะไรกินดีกว่าปะ
อ้าวแล้วไฟดับเหรอ
เปล่าค่ะ
งั้นเหรอ เออก็ไม่ดับนี่ โอ้โห นี่อาหารเยอะขนาดนี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ หนูแค่หิวข้าวเฉยๆ
หิว เยอะเลยเนาะ อ้าวแล้วนั่นสูตรใครวางไว้ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ มันเป็นเพราะเอาไว้สำหรับถ่ายงานนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นไปเก็บก่อนนะคะ
นี่ใครอ่ะ
ช่างไฟค่ะ
ช่างไฟ
ค่ะ
ช่างไฟครับ
แล้วมาอยู่ในตู้เสื้อผ้าเลยนะ
โอ้เลยดูสิ
อ๋อคือว่ามาซ่อมคัทเอาท์ครับพอดีคัทเอาท์ที่บ้านเสียแต่ระหว่างซ่อมเนี่ยเจอตุ๊กแกครับก็เลยมาซ่อนในนี้ครับ
ใช่ค่ะแม่คือว่าขัดเอาที่บ้านวิวเสียค่ะวิวก็เลยให้เขามาซ่อมให้ ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวโอนตังค์ให้นะ
โอเคพอดีเลยครับมีลูกค้าเราอยู่อีก2บ้านขอตัวก่อนครับคุณนะไม่ต้องไปส่งนะครับไปก่อนนะครับ
หยุด เดี๋ยวนี้ช่างไฟเขาแต่งตัวกันแบบนี้เหรอ
อ๋อพอดีว่ามันเป็นยูนิฟอร์มบริษัทนะครับป้องกันไฟดูด
ใช่ค่ะ เรียกนี่
อ๋ออันผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เอารูปมาส่งครับ
มาทำไมออกไปก่อน
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องถามเยอะออกไปก่อนออกไปก่อน
รูปนี้หมายความว่าไง
เออ อ๋อพี่ครับงั้นไม่ต้องเซ็นรับแล้วก็ได้ครับอ่ะผมให้ไปเลยแล้วก็อย่าลืมให้5ดาวผมด้วยนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้า
คือ รอบก่อนไฟเสียค่ะแม่หนูก็เลยให้เขามาซ่อมให้ทีเนี้ยหนูเห็นว่าเขาหล่อดีหนูก็เลยขอถ่ายรูปเขาไว้อะค่ะ นายใช้นายเป็นที่ระลึกนะ
อ่าฮะอ๋อโอเคโอเคถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ถ้าจะขอบคุณเขาอ่ะงั้นก็อยู่กินอาหารด้วยกันเลยสิ
ผมว่ามันจะเป็นการรบกวนไปหรือเปล่าครับ
ไม่รบกวนหรอกจ้ะ เดี๋ยวยกอาหารเนี่ยไปที่โต๊ะกินข้าวนะ นี่ เอ้าทำไมไฟดับอ่ะ
ผมว่าเราหาช่างไฟมาซ่อมก่อนดีกว่าไหมครับ
จะซ่อมทำไมแกก็เป็นช่าง
ผี
ไม่ใช่ผีฉันเอง
ขอโทษครับคุณนะลืมตัวไปเลยว่าเป็นช่าง งั้นเดี๋ยวไปซ่อมก่อนเนาะ อ่ะ
ไฟมาพอดีเลย
ถ้าไฟมาแล้วเนี่ยผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวหนูไปส่งเขาก่อนนะคะ แต่งเลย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 
เออ อ่า
หยุด
เอองั้นเดี๋ยวพวกฉันขอตัวกลับก่อนนะ
วิว ตกลงเรื่องมันเป็นยังไง จะแต่งงานกับช่างไฟงั้นเหรอ
คุณอาครับผมขอเป็นคนพูดเองดีกว่าครับ
ดี งั้นตามมา นี่ลูกเขยแม่เดี๋ยวรีบแต่งงานกันเร็วๆเลยนะแล้วก็รีบมีหลานให้แม่ไวๆยิ่งดี
ขอบคุณครับคุณนา
เฮ้ยน้าอะไรเรียกแม่สิลูก
คุณแม
แม่นะจะต้องไปก่อนละจะเป็นป่าประกาศให้โลกรู้ว่าจะมีหลานแล้วโอ้ยลูกฉันจะแต่งงานมีหลานแล้ว
่
คุณพูดอะไรกับแม่เขาอะ
ก็ผมบอกแม่คุณว่าหลานที่ออกมาเนี่ยคงน่ารักมากๆเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องแต่งงานล่ะคุณ
ก็ผมเดาว่าแม่ของคุณเนี่ยคงอยากอุ้มหลานเร็วๆมั้ง อะไร
พอดีแม่ลืมกระเป๋าอะ
อ๋อ
นี่อย่าลืมนะรีบมีหลานให้แม่ไวๆด้วยนะแต่ถ้าไม่คิดอะไรมากอะนู่นนู่นโซฟา
แม่ จะบ้าเหรอคะ
บ้าบออะไรกันนี่ตอนแม่กับพ่อน่ะก็โซฟาเหมือนกันละลูก อ๋อเดี๋ยวแม่ต้องไปป่าประกาศก่อนนะเจ้าโลกมีหลานแล้วอุ้ยเดี๋ยวรอบนี้ลืมกระเป๋าไปดีกว่า
มองอะไรอะคุณ
โอ้โซฟายังว่างนะ
เห็น โอ๊ย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะปั๊มหลานให้แม่คุณเอง
เห็นอะไรของคุณเนี่ย
โอ้